เรื่องเล่าสยองขวัญ ตอน โลงซ่อนแอบ ผมก็เคยได้ยินมานะ เรื่องวันคืน15ค่ำ ในตอนที่ผมยังเด็กๆเรื่องมีอยู่ว่าในคืนนั้น แม่ชวนผมไปงานศพเป็นเพื่อน เป็นการสวดอภิธรรมตอนเย็น โอ้คนในงานเยอะมากๆขณะที่พระกำลังสวดอภิธรรม จู่ๆก็มีพวกเพื่อนตอนเด็กๆมาชวนผมออกไปเล่นข้างนอกด้วยกัน มีผมไอ้แจ็ค ไอ้โด่งไอ้เอกแล้วก็ไอ้ทิว พวกมึงพากูมาทำอะไรที่นี่วะ ผมถามด้วยความสงสัย และที่นี่มันก็เป็นงานศพด้วย ก็ชวนมึงมาเล่นซ่อนแอบไง ไอ้ทิว มึงจะบ้าเลยเนี่ยมาเล่นซ่อนแอบในงานศพเนี่ยนะ พวกมึงบ้าหรือเปล่าวะ เฮ้ย ไม่เป็นไรหรอกแก้เครียดไอ้พวกเนี้ย ก็จะเล่นเหมือนกันใช่ไหมวะ เฮ้ย ไอ้แคท ถ้ามึงไม่เล่นนะเดี๋ยวเตะให้เลย เออกูเล่นก็ได้ พอพวกเราตกลงกันได้แล้ว เราก็เล่นไปหลายตา ทุกคนพากันสนุกสนานจนลืมไปว่าที่นี่คืองานศพ แต่ก็เพราะที่นี่ เป็นงานศพเป็นวัด ถึงจะมีการห้ามการละเล่นทุกอย่าง แต่บางครั้งก็มีการแหกกฎอยู่บ้าง โดยเฉพาะ พวกเราในตอนนี้ที่กำลังเล่นซ่อนแอบกันอยู่ และรอบนี้ผมก็ได้เป็นคนนับครับ หายหัวไปไหนกันหมดวะ เสียงนี้เหมือนมีคนเดินอยู่แถวนั้น ผมหันกลับไปดูสงสัยจะเป็นพวกมันแน่ ว่าแล้วผมก็เลยอ้อมไปข้างหลังแล้วก็ โป้งไอเอกฮ่าฮ่าคนต่อไปใครดีน้อ โด มึงเจอกูได้ไงวะไอเอกมันท้วม ก็กูได้ยินเสียงเดินของมึงเมื่อกี้กูก็เลยอ้อมมาดักข้างหลังตรงเนี้ย ผมตอบหน้าตาเฉยใส่ไอเอกมัน แต่กูไม่ได้เดินนะเว้ยกูอยู่ตรงนั้นตลอด เฮ้ยมึง นั้นแสดงว่า สัตว์เอ้ยเป็นเรื่องแล้วไงไอเอก มึงกับกูรีบไปตามหาไอ้พวกนั้นเร็วเข้า หลังจากนั้น พวกเราก็ได้ตามหาไอ้ทิวกับไอ้แจ็ค ผมกับไอ้เอกมือไม้สั่นไปหมดในตอนนั้น ทำอะไรก็ไม่ถูก ผมที่กำลังตามหาไอ้สองคนนั้น จู่ๆก็ได้ยินเสียงฝีเท้า รู้สึกเหมือนมีคนเดินตามมา ผมหายใจเข้า และหันกลับไปดู แม่งเอ้ยมันคือไอ้แจ็คครับ ทำกูตกใจหมดเลยสัตว์ แต่สีหน้ามันดูซีดๆท่าทางก็แปลกๆเหมือนไปเจออะไรมาก็ไม่รู้ ไอ้แจ็คมึงเป็นไรวะผมถาม ก็กูเห็นคนเดินตามตอนไอ้ทิวไปหาที่ซ่อนตัว แม่งน่ากลัวว่ะเหี้ยสุดๆเลย คนที่เดินตามไอ้เอกมันนะ แรกๆกูก็นึกว่าเป็นไอ้เอก แต่พอดูดีๆหา คนที่เดินตามมันไป ไม่ใช่ไอ้เอก แต่เป็นอะไรวะ คนที่พระกำลังสวดอยู่ไง ฮะผมตกใจสุดขีดกับสิ่งที่ไอ้แจ็คมึงพูด งั้นมึงรีบตามหาไอ้ทิวเลยนะ ไม่กูไปไม่ได้กูไม่ไปได้ไหม คือกู อาการแบบนี้ชัวร์เลย กลัว งั้นมึงรีบไปตามผู้ใหญ่มาช่วยกันตามหาก็แล้วกัน ได้ กูไปนะพอมันพูดจบมันก็วิ่งแจ้นไปที่ศาลา ที่กำลังสวดอภิธรรมป่านนี้คงสวดเสร็จแล้วมั้ง ไม่นาน ผู้ใหญ่ก็แห่กันมา 7-8 คนเห็นจะได้ ไหนไอ้หนูเจอเพื่อนหรือยัง ยังเลยครับคุณน้าแต่ผมหาจนทั่วแล้วก็ยังหาไม่เจอ ทุกคนพากันตามหาตัวไอ้ทิวจนวุ่นไปหมดทั้งวัด ผมตามหาที่ที่มันจะไปแอบ และ ที่ผมไปแอบที่เดียวกับมันแต่ก็ไม่มีวี่แววว่าจะเจอมันเลย งั้นก็เหลือที่เดียวแล้วแหละ มันเป็นที่ที่เก็บโลงเปล่าๆที่ทางวัดได้ทำขึ้นเพื่อไว้บริจาค ผมเดินดูรอบๆมองหาทุกซอกทุกมุมแต่ก็ไม่เจอ แต่มีโลงอันหนึ่งมีฝาปิด ผมจึงลองเปิดมัน แต่เปิดยังไงก็เปิดไม่ออก ผมจึงจะไปตามพวกผู้ใหญ่มาช่วยกันเปิด คุณน้าครับช่วยมาทางนี้ทีครับผมว่าผมน่าจะเจอไอ้ทิวแล้ว ที่ไหนไอ้หนู ที่นี่แหละครับในโรงนี้ มันจะอยู่ในโรงนี้จริงๆนะเลอ ผมก็ไม่แน่ใจนักหรอกครับแต่ผมลองเปิดมันดูแต่เปิดยังไงก็เปิดไม่ออกครับผมเลยไปเรียกคุณน้าคุณลุงมาช่วยกันเปิดยังไงล่ะครับ แต่พอผมพูดจบ พวกผู้ใหญ่ก็รีบไปหาอุปกรณ์มาเปิดโลง ดูท่าแล้วว่า โลงนี้มันมีอะไรแปลกๆจะบอกว่ามีคนนั่งทับฝาโลงนั้นไว้ ผมรู้สึกอย่างนั้นจริงๆแต่จะบอกว่าผมมีสัมผัสพิเศษหรือเปล่านั้น ผมก็ไม่แน่ใจหรอก แต่ดูท่าคงจะเปิดไม่ออก จนทำให้พวกผู้ใหญ่เขาถอดใจ ไปกลับบ้านไอ้หนู เพื่อนเองคงแอบกลับบ้านไปแล้วก็มั้ง มันก็จริงอย่างที่พูดแต่มันแปลกๆแต่ว่า ไปไปไปรีบกลับบ้านถ้าพรุ่งนี้ยังหาไม่เจอค่อยมาตามหากันใหม่ตอนเช้าละกัน ครับครับ เช้าวันรุ่งขึ้น ผมกับเพื่อนอีก2 คน พร้อมกับพวกผู้ใหญ่ ก็ไปดูที่บ้านของไอ้ทิวมัน แม่มันบอกว่ามันไม่ได้กลับมานอนที่บ้าน อาจจะไปนอนที่บ้านของคุณย่ามันก็ได้ พวกผม ก็ไปดูที่บ้านของคุณย่ามัน แต่ก็ไม่เจอ พวกผมจึงพากันมาวัดและตามหากันอีกครั้ง ถ้าเป็นตอนเช้าผมว่าน่าจะหาเจอ เพราะมีแสงสว่างจากดวงอาทิตย์ ไม่เจอก็ให้มันรู้กันไป ทุกคนที่ตามหากัน จนตอนนี้ใกล้จะเที่ยงแล้วแต่ก็ยังไม่เจอสักที ผมสังหรณ์ใจแปลกๆว่ามันจะต้องมีที่ที่เรายังไม่ไปหาในตอนนี้ พวกคุณน้าครับผมว่าเราลองไปที่ที่สร้างโลงเปล่ากันใหม่อีกทีไหมครับ ผมว่าตอนนี้เจอแน่ๆ โธ่ไอ้หนูเมื่อคืนเราก็ไปกันมาแล้วยังไม่เห็น แล้วโลงนั่นใครจะบ้าไปเล่นซ่อนแอบกัน ก็จริงที่คุณน้าพูดนะครับแต่ผมว่ามันแปลกๆตรงที่โลงเปล่าใบนั้น เปิดไม่ได้ ผมว่าเราลองไปเปิดโลงนั้นอีกครั้งเถอะครับคราวนี้ ต้องเปิดได้แน่นอนผมเชื่ออย่างนั้น อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้ว ลองดูก็ได้วะ ผมและพวกผู้ใหญ่ พากันเดินมาที่มีโลงเปล่าๆอยู่ พวกเราเดินหากันรอบๆที่แห่งนั้น แต่ก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะเจอ งั้นก็ เหลือแค่โลงที่เราจะต้องลองเปิดมันดูอีกครั้ง ไม่จริงหน้า คราวนี้ พวกคุณน้าเปิดฝาโลงได้ง่ายๆ ไม่เหมือนเมื่อคืน แต่ที่น่าตกใจที่สุด กลับเป็น คนที่นอนอยู่ในโลงนั่น มันเป็นอะไรที่น่าอนาถยิ่งนัก ทุกคน พากันตกใจ และรู้สึกกลัวกับภาพที่เห็น คือ ไอ้ทิว เหมือนจะโดนอะไรสักอย่าง ที่ทำให้มันกลัว จนตาถลนออกมา คือไม่อยากจะอธิบายต่อเพราะยังรู้สึกตกใจ และกลัว จู่ๆหลวงพ่อก็เดินมาที่พวกเรา เจอไอ้ทิว โยมทิวเข้าไปดีแล้ว หลวงพ่อรู้ได้ยังไงครับ พวกคุณน้าถามกลับ อาตมารู้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว ถ้าเป็นวันธรรมดา โยมทิวคงจะไม่มีภาพแบบนี้ แต่เมื่อคืน คือคืน15ค่ำ การที่โยมทิวเล่นซ่อนแอบในวันนั้น จึงทำให้มีตัวตายตัวแทนเกิดขึ้น เรื่องมันเป็นแบบนี้ แคทพูด ผมก็เคยได้ยินมาเหมือนกันนะครับ เรื่องนี้ พายแทรกขึ้นอีก ผมว่ามันน่ากลัวมากเลยนะ พาย อ้อมพูดน้ำเสียงที่ดูกลัว ที่แคทพูดให้ฟัง ลุงว่าพวกหนูๆก็ควรที่จะระวังตัวไว้ด้วย ในคืน15ค่ำ